BOI เนี่ยคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราต้องเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับว่าการทำ BOI เนี่ยก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับในการบริหารจัดการด้านภาษี ภาษีก็จะมีภาษี VAT ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% แล้วก็มีภาษีปลายปี สวัสดีครับท่านผู้ชมก็วันนี้นะครับเราก็จะมาชวนกันคุยนะครับเรื่องของ มาตรการเรื่อง BOI นะครับซึ่งในวันนี้ที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ยเรากำลังจะชวนคุยในส่วนเรื่องของภาษีปลายปี เราเรียกว่าเป็นภาษีเงินได้ พูดให้เห็นภาพชัดๆนะครับสมมติว่าโดยปกติเนี่ยการทำธุรกิจเนี่ยเราก็ต้องเสียภาษีปลายปีนะถ้ามียอดถึงเกณฑ์นะครับเราก็จะเสียภาษีประมาณ 20% ของรายได้ที่เราได้ก็คือ 20% ของกำไรนั่นแหละครับเอามาจ่ายให้ภาครัฐนะครับแต่ภาครัฐก็จะมีเงื่อนไขอยู่ตรงที่ว่าถ้าธุรกิจของเราเนี่ยสอดคล้องกับนโยบายอย่างใดอย่างหนึ่งของภาครัฐก็จะสามารถที่จะไม่ต้องเสียหรือเสียภาษีน้อยลงได้นะการทำ BOI เนี่ยก็คือการที่เราเอาเงินที่เราจะต้องเสียภาษีทุกๆปีเนี่ยมาใช้ในการลงทุน สิ่งแรกนะครับที่เราจะคุยก็คือเรื่องของมาตรการแล้วก็ประเภทนะครับกลุ่มของมาตรการเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มก็คือมาตรการกลุ่ม A นะครับมาตรการกลุ่ม A เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่4ระดับนะครับแล้วก็มาตรการกลุ่ม B เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน2ระดับกลุ่ม A และกลุ่ม B เนี่ยก็จะมีเกณฑ์ในการลดหย่อนภาษีเนี่ยตั้งแต่3ปีถึง8ปีเลยนะครับขึ้นอยู่กับเงื่อนไขข้อตกลงอุตสาหกรรมในกลุ่ม A เนี่ยคือกลุ่มผู้ใช้ demand side อยู่ในประเภทกิจการที่ได้รับยกเว้นภาษีเงินได้ตัวอย่างเช่นโรงงานผลิตอาหารชิ้นส่วนยานพาหนะชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้จะเป็นสายการผลิตที่เป็นกึ่งอัตโนมัติอยู่แล้วหรือบางที่ก็เป็นอัตโนมัติเลยการยกเว้นภาษีเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มอัตโนมัติเนี่ยหรือกลุ่ม automation เนี่ยก็จะยกเว้นภาษีไม่เกิน 50% ของเงินลงทุนในระบบอัตโนมัตินะครับยกตัวอย่างเราลงทุนไป10ล้านเราก็จะได้คืนมา5ล้านกลุ่มที่ไม่ใช้ automation ก็ได้ยกเว้นภาษี3ปีวงเงินยกเว้นก็ไม่เกิน 50% อีกเหมือนกันนะครับการเชื่อมโยงอุตสาหกรรมในประเทศไทยในส่วนของที่เป็นอัตโนมัตินะครับต้องซื้อจากกลุ่มผู้ผลิตในประเทศมากกว่า 30% ของเงินลงทุนในระบบอัตโนมัติขยายวงเงินยกเว้นไม่เกิน 100% ของเงินลงทุนในระบบอัตโนมัติครับ อันนี้ก็จะมีข้อยกเว้นอยู่นิดนึงนะครับก็คือกรณีเป็นโครงการได้รับการส่งเสริมการลงทุนอยู่เดิมสิทธิประโยชน์ยกเว้นหรือลดหย่อนภาษีเงินได้ต้องสิ้นสุดลงแล้วนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราเคยทำมาแล้วก็ไม่สามารถทำได้อีกนะครับ แต่กลุ่ม B ก็คือกลุ่มผู้ใช้ Demand Side เหมือนกันอยู่ในประเภทกิจการที่ไม่ได้รับยกเว้นภาษีเงินได้ก็คือพูดง่ายๆว่าจะไม่เคยทำพวกนี้เลยอย่างเช่นโรงงานผลิตชิ้นส่วนหรืออุตสาหกรรมพลาสติกสำหรับอุตสาหกรรมพวกนี้ก็จะเป็นส่วน support มากกว่า support อุตสาหกรรมหลักก็จะมีกลุ่มแยกออกเป็น Automation ยกเว้นภาษี3ปีและถ้าไม่ใช่ Automation เนี่ยคือจะไม่ได้รับการยกเว้นเลยทีนี้เนี่ยการนำสายการผลิตเป็น Automation มาใช้เนี่ยวงเงินยกเว้นภาษีเนี่ยไม่เกิน 50% ของเงินลงทุนในระบบอัตโนมัติยกตัวอย่างอย่างเช่นลงทุนประมาณสัก100 ล้านนะครับเราก็ได้ ลดหย่อนเสียภาษีเนี่ยใน 50 ล้านเนี่ยเรามีรายได้พอ 50 ล้านเนี่ยเราก็จะค่อยๆเสียภาษีไปเรื่อยๆ เป็นระยะเวลา 3 ปีหรือ 8 ปีก็ว่ากันไปนะครับซื้อจากกลุ่มผู้ผลิตในประเทศมากกว่า 30% ของเงินลงทุนในระบบอัตโนมัติ ขยายวงเงินยกเว้นภาษีไม่เกิน 100% ของเงินลงทุนในระบบอัตโนมัติ ก็คือถ้าจะให้ดีนะครับระบบ automation นั้นๆ ก็จะต้องผลิตจากผู้ผลิตภายในประเทศได้ด้วยก็ยิ่งดี เราก็จะได้ลดหย่อนภาษีเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนต่อไปนะครับเราก็จะมาคุยในภาคการลงทุนที่เป็นรูปแบบของ BOI ที่เราจะได้ประโยชน์คือการลดหย่อนภาษีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือเราเอาเงินตรงนี้มาพัฒนาสายการผลิตให้การผลิตเนี่ยทำงานได้ง่ายและรวดเร็วมากขึ้น เพราะอะไรเพราะว่าการที่ภาครัฐเนี่ยจะต้องเอาเงินตรงนี้ไปใช้ในการส่งเสริมหรือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอุตสาหกรรมอยู่แล้วใช่ไหมครับการที่เราพัฒนาตัวเองด้วยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ระบบ automation หรือระบบเทคโนโลยีอะไรต่างๆ ในด้านต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้ตรงนี้เนี่ยก็คือถือว่าเป็นการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เรารับผิดชอบอยู่ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็จะมองว่ามันก็น่าจะเหมือนกันกับการที่รัฐบาลเอาเงินไปลงทุนในภาพใหญ่ แต่คุณมาลงทุนในภาพย่อย คุณก็เอาเงินตรงนี้ไปบริหารจัดการตัวเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องเขียนโครงการให้มันสอดคล้องกับเงื่อนไขด้วย ถ้าเข้าเกณฑ์ก็จะได้รับการสนับสนุน 3 ปีหรือ 8 ปีก็อยู่ที่รายละเอียดนะครับ กลุ่มประเภทธุรกิจนะครับที่ได้รับการ ยกเว้นหรือได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐในส่วนของ BOI นี้มีอะไรกันบ้างนะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน 8 หมวดหมู่ด้วยกันนะครับ ก็คือหมวดหมู่แรกก็จะเป็นหมวดหมู่เกษตร และผลิตผลทางการเกษตร ห้องเย็นของเราเนี่ยก็เกี่ยวอยู่ในนี้ด้วยนะครับ หมวดหมู่ที่ 2 ก็คือแร่เซรามิกและโลหะขั้นมูลฐานนะครับ เกี่ยวกับการถลุงแร่ทองคำเกี่ยวกับอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับแร่ทุกชนิดนะครับ ก็จะอยู่ในหมวดหมู่นี้ด้วย หมวดหมู่ที่3นะครับก็คืออุตสาหกรรมเบา อุตสาหกรรมเบาก็เป็นอุตสาหกรรมที่ไม่ได้ใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่มากจนเกินไปนะครับ หมวดหมู่ที่ 4 ก็คือผลิตภัณฑ์โลหะเครื่องจักรและอุปกรณ์ขนส่งนะผลิตพวกองค์ประกอบนะครับในการผลิตเครื่องจักรหรือ material ต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในหมวดหมู่ที่4นะครับ หมวดหมู่ที่5นะครับก็คืออุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับผลิตคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ IoT นู่นนี่นั่นนะครับก็หมวดหมู่ที่6นะครับก็คือเคมีภัณฑ์และพลาสติกและกระดาษนะครับพวกนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ packaging นะครับหรือว่ากระดาษที่เราใช้อยู่พวก A4 อะไรพวกนี้หมวดหมู่ที่ 7 ก็คือกิจการและบริการและสาธารณูปโภค ก็คือจะเป็นบริการในด้านต่างๆนะครับหมวดหมู่ที่ 8 การพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม อันนี้ก็จะคือ 8 หมวดหมู่ที่ได้รับการส่งเสริมจากทางภาครัฐที่เข้าข่าย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม A ที่ได้พูดมาแล้วหรือกลุ่ม B ก็ตาม เงื่อนไขก็ข้อมูลเอกสารประกอบ เอกสารที่ต้องใช้ก็มีอยู่ 4 อย่างด้วยกันนะครับ 1 ก็คือเป็นเอกสารเกี่ยวกับวัตถุประสงค์การดำเนินงานและระยะเวลาขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือรายละเอียดการใช้หุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติว่าเราจะเอาไปใช้ทำอะไรยังไงบ้าง อย่างที่ 3 ก็คือแหล่งที่มาของเทคโนโลยีเรานำเข้าเราใช้ผู้ผลิตในประเทศคือใครนะครับ อย่างที่ 4 ก็คือรายละเอียดเครื่องจักรเครื่องจักรเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะลง detail ละหลักเกณฑ์อนุมัติ และการส่งเสริมการลงทุนเนี่ยเงินลงทุนเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า 1 ล้านบาท ไม่รวมค่าที่ดินและทุนหมุนเวียนนะครับ ก็คือก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่าปลูกสร้างนั่นแหละ อย่างเช่นเราทำห้องเย็นมีระบบ automation เข้าไป เราก็จะได้รับการสนับสนุนตามเงื่อนไข อย่างที่ 2 ก็คือใช้เครื่องจักรทันสมัย อย่างเช่น ใช้ระบบ Four Way Shuttle ระบบจัดเก็บอัตโนมัติในห้องเย็น กรณีลงทุนใหม่ในสายการผลิต อนุญาตให้ใช้เครื่องจักรที่ใช้แล้วจากต่างประเทศอายุไม่เกิน 10 ปี อันนี้ก็เป็นข้อยกเว้น อันดับที่ 3 ก็คือมีมาตรการด้านสิ่งแวดล้อมเหมาะสม อันนี้ก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับคาร์บอนเครดิต carbon footprint ด้วยเหมือนกันว่าเฮ้ยการใช้เทคโนโลยีนี้จะช่วยลดมลภาวะได้ยังไงบ้าง สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเงื่อนไขอื่นๆ ตามประเภทกิจการแล้ว เพราะว่ากิจการแต่ละกิจการก็จะมีเงื่อนไขลึกๆลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เงื่อนไขหลักๆคร่าวๆในการพิจารณานะครับมีข้อสงสัยยังไงก็สามารถที่จะติดต่อมาสอบถามได้นะครับ เราก็จะมีทีมงานหรือก็ผู้เชี่ยวชาญด้านการส่งเสริมเรื่อง BOI เนี่ยคอยให้คำแนะนำคอยช่วยเหลือด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่าลืมว่าการบริหารจัดการเรื่องของภาษีรายได้ของเราเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะมันก็คือกำไรคงเหลือของเราด้วยเหมือนกัน แต่ก็จำเป็นที่จะต้องเป็นไปภายใต้เงื่อนไขของกฎระเบียบที่ถูกต้อง เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราโดนตรวจสอบย้อนหลังเนี่ยมันก็จะส่งผลกับธุรกิจของเราในอนาคตด้วย อาจจะโดนค่าปรับโดนอะไรอาจจะเสียหายเยอะกว่านะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยากครับ แค่เราไม่รู้แล้วเราไม่ได้ศึกษา ถ้าเราไม่มีเวลาที่จะศึกษาก็หาผู้เชี่ยวชาญนะครับ ถ้าทางฝั่งที่เราทำเกี่ยวกับห้องเย็นและไลน์ผลิตเนี่ยการทำ BOI ในธุรกิจที่เป็นสเกลค่อนข้างใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการบริหารจัดการภาษีได้เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับก็จะมาคุยเรื่องอะไรกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาติดตามกันต่อไป หลังจากนี้ก็จะมี คลิปที่เป็นการให้ความรู้อย่างเงี้ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนต้องการที่จะ ออกแบบดีไซน์ หรือต้องการขออนุญาตมาตรฐานด้านต่างๆ ที่เกี่ยวกับลายผลิตหรือห้องเย็นนะครับ หรือระบบ automation ในลายผลิตเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ